หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ช่องพวกเรานะคะช่อง โอเค โอเคยูไลนะคะ
กูจำมาจากอีกช่องหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะจากนั้นวันนี้เราจะมาทำสลามนะคะ
ไม่ต้องชื่อช่อง
ถ่ายหน้าด้วยถ่ายหน้า ทำสลามนะคะ
เสียงดังนิดนึงนะคะ
ขอโทษนะคะที่เสียงดังนิดนึง เราจะให้แพนนะคะ เป็นคนถ่ายรูปค่ะไม่ใช่จะให้แพนเป็นคนเทกาวนะคะ ส่วนเอ็มจะเตรียมอุปกรณ์นะคะ เทกาวสิคะ
เทกาสิคะ
แล้วใครคนคะ
นั้นเดี๋ยวเราก่อนที่เรารอเนาะเราจะทำนี้ก่อนเลย
ส่งไว้ที่เนี่ย
อันนี้เป็นสูตรหมูดี
บอลแลก
บอแหลงนะคะ ห้ามเล่นเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะแบบ โรคมะเร็งตายอะค่ะ
แล้ว เราจะทำยังไงให้มันเป็นก้อนคะ
ไอ้นี่คืออะไรอะแก มันใช้กิลีน นี่ใส่ใช่ไหมคะเอ้ยอิมเอ็มถ่ายสลามได้ปะ
จะสลามไหม
มันจะเป็นแบบสูตรเด้งหนึ่งมากเลยนะ
ใช่โชกุบุสึไปค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ใช้เคียวบูสึด้วย
ตอนแรกยังงงเลยค่ะ
หอมกลิ่นยาคูนะคะ ก็คือกลิ่นนมเปรี้ยวค่ะแพ้กาวเสร็จแล้วนะคะอ้าวปากกาอยู่ไหนอะ
ปากกาอยู่นี่
อยู่นี่ด้วยปะโอ้จ้าจ้า จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำนะคะ
ตัวเอาโทรศัพท์แทนไหม
โอเค นอกจากใส่น้ำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาคนค่ะ
ฮะ กี่โมงแล้วอะ
ไม่อยาก โอเคค่ะ เล่แพน
เลยเหรอ
ช่วยอะไรนะช่วยเอากินรีมาหน่อยถ่ายไกลๆนะ
เพราะแต่อะไรไหนอยู่เลย
ช่วยเอา
ยังเลยเขาเทแล้วยัง
เฮ้ยยี่หว่าทำยังไงให้กินรีมันเยอะวะ
ฮะ
ทำยังไงให้กินรีมันเยอะอะ
เยอะ
ใส่น้ำปะ
ก็เท ก็อยู่กับความเข้มข้นใส่เท่าไหร่
สกิสลินบอลแลก
เท่าไหร่ก็ได้ ใส่นอกกรอบดีวะ เราใส่กิซาลีนนะคะ
ตกลงกันใส่ในกรอบนอกกรอบกันไหน
3 หยดพอไหม
น่าจะพอ
อันนี้นะคะ พอเวลาเราทำอันนี้เราจะเหมือนตีไข่มากเลยค่ะ
เฮ้ยเอาอีกอันนึงมาคนดีให้น้ำมันโอเคหน่อย
เหมือนตีไข่เหลว
เหมือนจะตีไข่เหลวนะคะ
ๆนี่ไงเหละน้ำลายเอเลี่ยน
เอาของพวกผู้ชายมาคนเลยเหรอ ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนาะ เราจะให้น้องแพนคนนะคะ แล้วจะมารีวิวอันนี้ต่อ
น้องแพนสนุกไปเลย
เนื่องจา
น้องแพนค่ะขอคนบ้างค่ะ
กกลิ่นมันหอมเย้ายวนมากเลยนะคะ เลยให้คนอื่นทำแทน
ใช่ค่ะสาวแพนก็กลายเป็นคนยี่หวานะคะ
คนไหมคะ คนค่ะให้คนขอเล่นหน่อยค่ะ
นี่นะสลาม
สลาม
เราตีไข่เลย สลามเนาะ ถ่ายคลิปดิ
ใช่
ดักแดกชอบสลาม
โอ
ส้ลามน่าเล่นดักแดกชอบ
มันจะบอกในกล่องที่
โอเคนะคะ
สลามนี้นะดีมากเลยดูบอกให้
งั้นเรามาดูกันเลยนะคะมันจะ เนื่องจากว่าเราใส่น้ำไปแล้วเนาะ
จิ้มโคตรดี
ใส่น้ำไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะตีแบบนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8
อุ้ยพุดดิ้งมากเลยอ่ะ พุดดิ้งมากเลยอ่ะแก
8 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ขอทำเอง
ได้แล้วถึงเวลาใส่กีลีน
กินสลิงกับ
แอฟ
กินสลิงมาแล้ว
กีลีนบอแลกนะคะ
เสียงแอมมากเลยอ่ะ แอมไว้ก่อน
นี่นะคะจากนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็มาดูกันเลย
คนเลย เฮ้ยเก็บให้มันหมดนะเว้ยเดี๋ยวมันกล่องเขามันจะเสีย
โอ้ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใส่อีกค่ะเดี๋ยวใส่ให้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่อีกเนาะ
ใส่เองเลยค่ะ ใส่ความจริงใส่เยอะเลยก็ได้นะเพราะมัน
ใส่อีกเนาะใช่ไหม ขออีกหน่อยเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูกันเลย
คนให้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่
มันไม่จับตัวอยู่หวะ
ยังไงมันก็ ใส่ไปอีกสิคะ ยังไม่หมดหรอกค่ะ
จับตัวอยู่ จับตัวยัง
ไม่จับ ใส่อีกค่ะ เอาลง YouTube เออเริ่มจับแล้วค่ะเริ่มจับ
เห็นไหมมันจะเริ่มจับแล้วนะ
เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนหิวข้าวอ่ะอยากกินอ่ะไอเนี่ย
ใส่อีกไหมตัวอยากใส่อีกไหม
โอ ใส่สิ
คือมันเหมือนของกินมากจนอยากกิน
แกไม่ต้องใส่ใส่กินลิ้นแม่งเลย แกเทน้ำใส่นี้แกเทน้ำใส่นี้ เอาน้ำอ่ะเทมา เพราะโอ้โหยี
อะไรเสียงเดิน
เกิน
อ๋อ
นะ เราจะมาคนนะ
เอาไปน้ำไปเทให้มัน
ไม่ต้องเทไม่ต้องเทไม่ต้องเท เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เอาไปเท
เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูกันเลย
นี่เลยนี่ no
เสร็จแล้วนะ เอ๊จับตัวไปกันแล้วเย้
ดีใจมากเลยนะคะ
เอ้ยอยากได้สีอ่ะอยากได้สีอ่ะแก
เอา
สีน้ำตาลเนี่ยสีน้ำตาลสีดำ
ไม่อ่ะ
สีน้ำตาลไหมช็อกโกแลต ไม่เอาอ่ะ ก็ได้
นี่นะคะ จากนั้นเราอยากได้สีเนาะจินก็บอกให้ช่วยไปขอสีแป๊บนึง ได้แล้วนะคะเป็นสีม่วงนะคะ
แดงกระจายเลยครับ
ใส่อีกนิดนึงเนาะ
นิดนึง
ใส่นิดนึงไปก่อ
เฮ้ยขอคนได้ปะ
น
เปลี่ยนกันคน อยากคนได้ปะปากกาครู
ไม่
ปากกาครู
ปากกาเอาไปเลยอ่ะมา อ่ะเอาไปเลย
เอาออกให้ด้วยดิ
เอาออกเองแค่นี้แหละ ติดสลามอยู่
อุ้ย
คนเร็วๆดิจากนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมสลามเป็นสีม่วง
เปลี่ยนสีอย่างเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวยี่หว่า
ทำคลิปกันเหรอ
เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เอามาจากไหน
เราจะใส่กันอีกนะคะ
พวกมึงกลายเป็นคนบ้าสลามไปแล้วเหรอ
สยาม
มึงใส่น้ำยัง
เงียบดี
จริงๆใส่น้ำยังอ่ะ
นี่นะคะ
ใส่น้ำยังอ่ะ
พอ
แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยน้ำหมอก โทษนะคะแล้วทำไมทำบนโต๊ะดิฉันทำไมคะ
โอ้โทษ เสร็จแล้วใช่ไหม คนให้มันเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะจะได้จับตัวเร็วๆ จะได้จับตัวเร็วๆนะ ชิป โอ้ my god
แอปเชื่อนะน้ำหมด
หาย น้ำมานี่ดิ
มันจะหลับจะนอนอีเหี้ยไปกวนมัน
ตีได้
นั่งเสร็จแล้ว
ขอลองคนบ้างนะคะ สีสันจะสดสดสดใสมากเลยนะคะ
อุ้ยดูดิมันเหมือนหมากฝรั่งมากเลยอ่ะ
ถ้าใครอยากจะสั่งสีอะไรก็สั่งได้นะคะถ้าเกิดมาประดึกนะ
เฮ้ยขอสีอีกดิ
คอมเมนต์นะคะ
สี
ใครคอมเมนต์จะจ่าย
แล้วใครเชื่อ
นะคะ เราจะใส่สีอีกเนาะสีนี้จะเป็นของคุณยี่หวานะคะ
เหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันจะให้สีเข้มๆนะคะ ชอบมากเลย
ใช่
โหค่ะ
แล้วใส่น้ำนิดๆนะคะ ตึง ตึงโอเคเสร็จละ ดูกันดีๆนะ ตรงกลางนะ
โหจับตัวเป็นก้อนเลย
นี่นะคะ
นี่พุดดิ้งเหรอ จิ้มแล้วฟินเวอร์
เอาไหม
ใช่ขอ
ไม่ ขอได้ปะ
ปีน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 
นี่นะคะ
เดี๋ยวไว้ถ้า เดี๋ยวเอาสีเขียวมาให้
นี่นะคะพอเสร็จแล้วแต่ว่ารู้สึกเร็วๆขอใส่อีกนะคะ
ใส่อีกไหม หยดเดียวนะ
เดียวปลาไปห้าหยดอ่ะ
คราวนี้เราจะให้แพนคนนะคะแพนอยากคนมานานมากละ รอเป็นชาติเป็นปี
แต่ปางชาติที่แล้วคนค่ะคนนะคะต้องใช้แรงนะคะแต่อย่าบีบกล่องนะคะบอกกล่องนี้โคตรแพงนะคะ
คนเลย ไม่เป็นไรกินไปแล้วด้วยยังไม่ได้กินเลย
เมื่อกี้เห็นอยู่เคี้ยวอยู่กับฝรั่ง
เดี๋ยวเอาลงยูทูบ คุณแพ้คะถ้าเพื่อนเราขอคนต่อนะคะ
นี่คือสไลด์ที่ทำเสร็จเลยนะ
นี่นะคะ
เรียกเลย
ต้องถูอย่างนี้ครับ ต้องฉีเล่นลึกเดี๋ยวต้องถอยห่างกันอะไรอย่างนี้
เฮ้ยน่ากินเว้ยเฮ้ย จริงเหรอ
น่ากินบอกแล้วว่าน่ากินไม่มีใครเชื่อหนูเลยอ่ะ
เออสี น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อหนูเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ซูมสิ
เดี๋ยววันหลัง
ซูมเป็นไหม
ไม่ต้องซูม
นะคะจินจะไปซื้อลูกกับเพชรดาวมาเนาะ ถ้าเกิดเจอนะคะก็ เดี๋ยวจะ ซื้อมาใส่นะ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะคะ เพราะว่าจินสั่งมาแล้วมันยังไม่มาเนาะ
มันช้าไง
ใช่ มันช้ามากเลย
แบ่งครึ่งกัน
ไม่เอาไม่เอา
แต่มันจะแบบหนึบๆนะ ไม่แบบ
นั่นน่ะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย นี่นะคะ เสร็จแล้วเนาะ อุ๊ยติดมืออ่ะ ติดมือมากเลย
เป็นไรไปบ่อย
ติดมือ มันติดมือค่ะ
จะกินสลิงมากไปบ้าง
โอ้ ย ติดมือจริงๆ
เชื่อ
ติดมือ
นะคะ
เราจะให้ทางผู้เชี่ยวชาญด้านสลามนะคะนั่นคือน้องแพรนะคะ
ลงไป
แย่แล้วค่ะสลามมันในมือฉันละลาย
มึงระวัง
เฮ้ยเอาน้ำมาหน่อยดิ
ขี่คอพี่กายให้โอมันเข้าไปเหยียบ เฮ้ยเหนียวมาก
เหนียวเกิน งั้นแกรู้สึกว่าคืออาจจะผิดพลาดไปหน่อยนะคะ
อันนี้คือว่าคนที่เล่น
มามามา
คือมันเหนียวแล้วมันติดอ่ะ
ตรงแต้มตรงนั้นก็พอแล้ว
คือต้องหาพี่ออยมาใส่ด้วยดีไหมคะ
พอแล้วแก
คุณแพน
คุณรู้สึกว่านะคะเราควรจะต้องหาเบบี้ออยมาใส่สักวัน
อะไรอ่ะ Oh my god แกเดี๋ยวเอเลนด่า แน่นอน
โอ้โหนี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ
ตกเลยแล้ว
คือเราอยู่ห่างจากมันมากคือคนที่อยู่ห่างมากแต่ดันเข้าไปนี้มันคือมันแม่นมาก
นี่นะโอ้ยโอ้ยปวดหัว นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว วางนะคะ
คุณจินคะ คุณจินนะคะกระปุกใส่นะคะ กระปุกนี้ต้องเก็บค่ะ
เอ้า จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มันจากอะไร
คือจะฝากไว้ที่เขาไว้ในล็อกเกอร์อะ
โอ้
เอามาสิ ใส่
เดี๋ยวก่อน
เทเผ็ด
เสร็จแล้วเอาไปใส่ในล็อกเกอร์17นะคะ
เราจบการรีวิวแค่นี้ก่อนเนาะก็คือ ถ้าเกิดเราจะถ่ายต่อเนี่ย มันจะยาวมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราปาไป12
โอ้ย
นาที 46 วินาทีแล้วนะคะงั้นก็จบการรีวิวแค่นี้ค่ะ 1 2 3โพส
แค่นี้ บ๊ายบาย
เจอ